มารับชมสกู๊ปดีๆจากทางไทยเบฟนะครับในตอนที่ชื่อว่า เอส เอฟ นะฮะ Food Festival Back to the Future ไปรับชมกันเลยครับ
SX Food Festival สองพันยี่สิบสี่ เทศกาลอาหารสุดยิ่งใหญ่อลังการกับธีม Back to the Future เมนูแห่งอนาคตที่จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่อนาคต ด้วยอาหารที่ดีต่อสุขภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผ่าน เจ็ด โซน เจ็ด ประสบการณ์สุดล้ำ กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ร้านค้า
เราพยายามจะทำโซนต่างๆ ที่สื่อเรื่องของความยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานสะอาดนะคะ อาหารที่ใช้คาร์บอนต่ำหรือว่าเป็นเรื่องของอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
ตื่นตาตื่นใจกับ Celebrity Chef รวมถึงผู้ประกอบการที่สร้างสรรค์เมนูอาหารที่ช่วยสร้างสมดุลที่ดีต่อโลกและดีต่อคุณ
เป็นเมนู sustain เนี่ยนะครับ เรามี สอง เมนูไฮไลท์นะครับ ก็จะเป็นหมูลำซิ่งนะครับ แล้วก็เนื้อลำเพลิน ก็คือภาชนะที่เรานำมาจัดจำหน่าย ก็จะเป็นภาชนะที่เป็นชานอ้อย เป็นเยื่อไผ่ ขนาดถุงพลาสติกเนี่ยก็จะเป็นถุงพลาสติกแบบถุงไบโอ หรือว่าถุงแบบย่อยสลายได้
เมนูรักโลกของแหม่มก็คือข้าวหน้าไก่ลำไย การเลือกวัตถุดิบ การเลือกภาชนะ หรือว่าการใช้ของก็คือพยายามไม่ให้เกิด food waste เท่าไหร่เลย ก็คือทำทุกอย่างให้คุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาที่สุดค่ะ
พร้อมเรียนรู้การแยกทิ้งอย่างถูกวิธีผ่าน Food Waste Station จุดคัดแยกขยะเศษอาหารและบรรจุภัณฑ์ใช้แล้ว
มีจุดต่างๆ ก็จะมีในเรื่องของการแยกคัดแยกขยะ แล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยรักษาโลกนี้ไปด้วยกันค่ะ
ไทยเบฟร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาแพลตฟอร์มด้านความยั่งยืน เพื่อสร้างสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน